เริ่มเกมแล้วค่ะ ตามแรกได้ไปก่อนค่ะไดมอนด์ฟู้ดวีซีบอลหยอดของทางกัปตันทีมค่ะ อนุมาค่ะเสิร์ฟ โอ้ยอัดมาลูกนี้ไม่ผ่านหมายเลข8นะคะ กาญจนาสีเสิร์ฟอีกครั้งค่ะอนุมา ต้องแก้ไขมาก่อนนะคะกาญจนาไดมอนด์ฟู้ด มาที่ศศิภาพรลูกนี้ยังรองไว้ได้ เรากาญจนาสวนมาติดบล็อก ผลักข้ามมาก่อน โอ้ แล้วหัวเสาลูกนี้ค่ะของวิรัญยุพา บอลเสิร์ฟของไดมอนด์ฟู้ดโดยสุภัตตา โอ้เป็นอัดมาคราวนี้เป็นคะแนนค่ะ 2-3 บอลเสิร์ฟของชิตพรค่ะ ให้บอลสั้นมาเป็นแก้วกัลยาตีลงค่ะ บอลแรกขอได้นะคะลูกนี้ยกมาหลัง ตีฉลับบล็อกยังเก็บกันได้ค่ะไดมอนด์ฟู้ด บอลสั้นวางหยอดร้องได้ค่ะโคราช สวนมาอีกทียังติดบล็อกได้บุอีกครั้ง เปลี่ยนมาลูกนี้ยังเก็บได้ อยู่ที่โคราชนะคะหัวเสาลูกนี้อัดมาไม่ผ่านบล็อกแก้วกัลยานะคะ บอลเสิร์ฟของวิรัญยุพา นานะคะตีลงไป กาญจนาค่ะลงมาเสิร์ฟ ดักได้ค่ะบอลสั้นไม่ค่อยเต็มมือ โคราชต้องแก้มาก่อนแต่มันฟูด ให้มาที่หัวเสา ลงมาเสิร์ฟนะคะศศิภาพร เอาบอลแรกสวยให้หัวเสายังไม่ผ่านบล็อกนะคะ บอล เลน่าไหลมาลูกนี้4-7 นะคะ